โลกธรรมแปด นั่นคือสิ่งที่ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ บนโลกใบนี้ ที่เราต้องเจอ นั่นคือมี ลาภ ก็เสื่อมลาภได้ มียศมีอำนาจ ก็เสื่อมยศได้ มีความสุขปรากฏ นะแล้วก็มีความทุกข์ปรากฏ มีคนสรรเสริญ แล้วก็มีคนนินทา นี่คือโลกธรรมแปด ใครก็หนีไปไม่ได้ พระพุทธเจ้า ขณะทรงพระชนชีพ ก็มีคนไปว่าท่าน พระองค์ท่านเหมือนกัน นี่เป็นเรื่องปกติ คนที่มีปัญญา เมื่อมีโลกธรรมเหล่านี้มากระทบ ผู้นั้นจะไม่หวั่นไหว เพราะเข้าใจความเป็นจริง ว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นบางคนรู้สึกว่าโชคไม่ดีเลยเรา ก็ไม่เป็นไร เราเป็นคนที่มีความโชคดีทำอะไรก็ดีไปหมดก็ดี แต่ถ้าโชคไม่เข้าข้างเรา ก็ไม่เป็นไร เพราะเป็นเรื่องธรรมดา บางคนมีคนรัก ก็ดี บางคนไม่มีคนรัก คนรักจากไปก็ไม่เป็นไร เรื่องธรรมดามีได้ก็มีพบมีพบก็มีจาก เป็นเรื่องปกติ เคยเจริญรุ่งเรืองวันหนึ่งตกต่ำ ก็ไม่เป็นไร นะแก้ไขไป มีลาภก็เสื่อมลาภได้ มียศอำนาจวันหนึ่งก็หมดยศอำนาจได้ ปรากฏขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะความสุขของเราปรากฏคนมีปัญญาก็ไม่ได้ตื่นเต้น นะความสุขหายไปความทุกข์เกิดมาเราก็ไม่เดือดร้อนก็ไม่เป็นไร เป็นเรื่องธรรมดาปกติ นะเพียงแต่เรา ต้องมีปัญญามีสติไปรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราคิดว่าเป็นเรื่องไม่ธรรมดา เราพยายามจะดิ้นรนเกิดความเดือดร้อนเกิดความทุกข์ เพราะไม่เข้าใจความเป็นจริงของโลก เวลาคนเข้าใจมีสติปัญญาใคร่ครวญ เป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้เราจะได้ปล่อยวางเบื้องต้นได้ เวลามีสิ่งกระทบ สิ่งสำคัญที่สุดคือสติของตัวเราเอง ถ้ากระทบมาแล้วไม่มีสติ เราก็จะไหลไป ไปปรุงไปแต่ง ไปวิตกกังวล สร้างความทุกข์ขึ้นมาในใจ สร้างความเดือดร้อนขึ้นมาในใจของเรา ถ้าเรามีสติ คือรู้ต้นทาง ความทุกข์เกิดจากจิตของเราไปปรุงแต่ง จิตของเราหลงไปเข้าใจผิด คิดว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นตัวตนจริงๆ อยากจะไปบังคับบัญชาให้ได้ตามใจอยาก ซึ่งเป็นไปไม่ได้ มีสติรู้ว่าเกิดความคิดขึ้น เราจะลังตั้งตัวแล้ว ความคิดเราคิดไปในแง่มุมไหน กำลังคิดผิดๆไหม ไปหลงคิดหลงปรุง สร้างความทุกข์ร้อนขึ้นมาในใจไหม เรารู้ต้นทางเราก็ปล่อยวาง จิตดวงนั้นก็เป็นจิตที่บ้าว่าง เกิดความเบา เกิดความสบายขึ้นมา ไม่เดือดร้อน เพราะเข้าใจความเป็นจริง ไม่ไปปรุงแต่งสิ่งที่มันไม่เป็นสาระ ไม่ไปปรุงแต่งสิ่งที่เป็นฟืน เป็นไฟขึ้นมาเผาใจตัวเอง เป็นจิตที่มีความร่มเย็นตลอด ขณะใดขาดสติ แต่หากเราเป็นผู้ที่ฝึกหัด เราก็รู้ตัวเร็ว เมื่อสติกลับมาระลึกได้ เราจะรู้ว่าเราเผลอไปแล้ว ตะกี้ไปหลงปรุงแต่ง แล้วก็สร้างความทุกข์ความเดือดร้อนขึ้นมาในใจ โดยไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้น การฝึกหัดไม่ใช่ห้ามเราคิด เราคิดในสิ่งที่ควรจะคิด มีปัญหาเราก็แก้ไขค่อยๆคิดไป แต่ความคิดส่วนเกินที่มาบั่นทอนเราก็ตัดส่วนนี้ออกไป บางทีคิดปรุงแต่งเราไม่ได้รู้ตัว ตามจริตของแต่ละคน คนราคะจริตก็ปรุงแต่งไปเรื่องกามราคะ ความกำหนัดรักใคร่ยินดีรักสวยรักงามก็ปรุงแต่งไป โทสะจริตก็มัวแต่ปรุงแต่ง เรื่องความโกรธขึ้นมา อะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ถูกใจตนเกิดความหงุดหงิด ฟึดฟัดเดือดร้อนตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างขวางหูขวางตาตัวเองไปหมด ใครมาพูดจาด้วยก็โวกเวกโวยวายนะโทสะจริตนะจิตไม่มีสติสตังอะไร สิ่งกระทบนิดนึงก็โวกเวกโวยวายไป เป็นภาพที่น่ารังเกียจกับคนทั่วๆไป นี่ก็เรียกว่าไม่มีสติขาดสตินะปรุงแต่งไปเลย คนที่วิตกจริตก็คิดวิตกกังวลไปทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างความเดือดร้อนขึ้นมาโดยไม่เกิดประโยชน์แก่ตน ทำให้จิตดวงนี้เกิดความวุ่นวาย เกิดความกังวลขึ้นมา ไม่ได้เกิดประโยชน์ เรามีสติเราไปอยู่ที่ต้นทางคือจิตของเรา จิตดวงนี้เป็นตัวเหตุทั้งหมด สร้างเหตุขึ้นมาถ้าเราไม่เข้าใจ จิตดวงนี้ก็ทำให้เราเดือดร้อนได้ เพราะฉะนั้นจงเป็นผู้ที่มีสติทุกเมื่ออยู่ที่ใจตัวเอง มีสติปัญญาคอยสอนจิตตัวเอง สติแล้วก็ใช้กรรมฐาน ต้องขยันหมั่นเพียรฝึกหัด สติไม่ได้เกิดเอง เราต้องฝึกหัดให้มีความแก่กล้าขึ้นมา สติทั่วๆไปกับส่วนมากคนไม่ค่อยมี เผลอไป ไม่รู้กาย ไม่รู้ใจของตน ให้มีสติอยู่ในกายใจตนโดยใช้กรรมฐานที่เราทำแล้วสบายทำบ่อยๆ คนที่ศรัทธาพระพุทธเจ้าระลึกถึงพุทโธ พุทโธ อยู่ในใจ ระลึกถึงคำคำนี้ เพื่อที่ว่าไม่ให้ไปปรุงแต่งเรื่องอื่น ให้มีอารมณ์เดียวกับคำว่าพุทโธนี้ ถ้าคิดปรุงแต่งเราก็รู้ พุทโธหายไปแล้ว นี่คืออุบายทำจิตให้เกิดความสงบ เกิดความระงับตั้งมั่นขึ้นมาหรือจะใช้อานาปานสติดูลมหายใจก็ได้เป็นเบื้องต้น ลมหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ รู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเองตลอดเวลา ไม่ต้องไปบังคับลมทำให้สบายสบายตามธรรมชาติของลมนั้น ทำสิ่งใดก็แล้วแต่ให้มีสติทุกเมื่อ การงานใดภายในภายนอกมีสติ เคลื่อนไหวร่างกาย ยืนเดินนั่งนอนรับประทานอาหาร จะดื่มจะจะ ทานอาหารจะคิดจะพูดมีสติอยู่ในปัจจุบันนั้นตลอด ทำแบบนี้ค่อยๆจิตค่อยๆมีความสงบขึ้นมา พอรู้เท่าทันนะมันอยู่ในปัจจุบันที่เราทำไม่ไปปรุงแต่งส่วนเกิน ทำแบบนี้ตลอดเวลาสติค่อยๆแก่กล้าขึ้นมา ทำฝึกหัดต่อเนื่องสติต่อเนื่องเกิดเป็นความรู้สึกตัวสัมปชัญญะนะอยู่ตรงนี้จิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาไม่ไหลไปตามอารมณ์เป็นจิตที่เรียกว่าเป็นสมาธิจิตมีสติสัมปชัญญะคือเราลึกได้ในปัจจุบันไม่เผลอมีความรู้สึกตัวที่ใจตัวเองด้วยความวางเฉยตลอดเป็นความรู้เด่นขึ้นมาคือจิตที่เป็นสมาธิจิตที่เป็นสมาธินี้ร่มเย็นเพราะไม่ไหลไปตามอารมณ์ความคิดปรุงแต่งปรากฏขึ้นมาก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งจิตที่ตั้งมั่นหรือจิตผู้รู้เราก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งเด่นขึ้นมาไม่ไหลไปตามความปรุงแต่งนั้นกายก็แยกออกได้เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็แยกได้ความเจ็บไข้ได้ป่วยความความเจ็บไข้ได้ป่วยทุกขเวทนาที่ปรากฏก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งจิตก็เป็นส่วนหนึ่งกายก็เป็นส่วนหนึ่งต่างคนต่างจริงต่างคนต่างแยกออกไปความสุขความทุกข์ในใจปรากฏขึ้นมาก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นขันธ์ขันธ์หนึ่งกองกองหนึ่งต่างคนต่างจริงเราเข้าใจเริ่มแยกได้นี่เป็นต้นทางแห่งการเดินปัญญาพินิจพิจารณาต่อไปเห็นความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปไม่ได้เป็นสาระอะไรความสุขเกิดขึ้นมาความสุขก็ดับความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายเราตั้งอยู่เดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องดับไปแตกสลายไม่เหลืออะไรหรอกมีแต่ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จิตที่ไม่เข้าใจจิตหลงดวงนี้เท่านั้นคือต้นเหตุ เข้าไปยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งที่เรียกว่าเป็นสมุทัยเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ด้วยจิตหลงไม่เข้าใจไปยึดมั่นถือมั่นนี้เองจิตจะคลายความยึดมั่นถือมั่น หมั่นทำบ่อยๆจิตจะเริ่มเห็นความเป็นจริงเริ่มแรกเราฟังเป็นแค่ธรรมะภาค ความจำเราจำธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วเราน้อมเข้ามาทำทำไปเรื่อยๆวันหนึ่งปรากฏขึ้นมาในใจตนเราเห็นความเป็นจริงเหมือนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเห็นความเป็นจริงเรื่องรูปนามกายใจตัวเองค่อยๆเกิดการจางคายความยึดมั่นถือมั่นเกิดการปล่อยวางนี่เป็นทางที่เราจะนำเนินจิตเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ให้ทุกๆท่านเป็นผู้ที่ไม่ประมาทอยู่บนโลกใบนี้ก็อยู่อย่างคนที่ไม่ได้ทุกข์ร้อนเหมือนคนอื่นไปเพราะเรามีธรรมะประจำใจมีหลักเกณฑ์มีหลักใจในการดำรงชีพนะโลกธรรมมากระทบสิ่งที่ไม่สมหวังมากระทบเราก็ไม่เดือดร้อนแก้ไขได้เราก็พยายามแก้ไขแก้ไม่ไขไม่ได้ก็ปล่อยวางไปท่องเสมอเสมอไม่เป็นไรนี่เป็นเรื่องธรรมดาของโลกนะเจอสิ่งที่ไม่พอใจก็ไม่เป็นไรนี่คือเรื่องธรรมดาของโลกสารสอนใจตัวเองบ่อยๆจิตดวงนั้นจะค่อยๆร่มเย็นขึ้นมาปฏิบัติถูกทางความทุกข์ก็จะหมดไปเรื่อยๆนะให้ทุกๆท่านหมั่นทำความเพียรจะได้ประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม